I feel so alive. I got a fresh cut in the denims, all these sexy jeans in my section, and if a nigga wanna run up, boy get done up by the contestant. Damn, slide into your DMs in the PM in the
ครับผมวันนี้เลยก็ต้องกราบสวัสดีวัยรุ่นไทยเชื้อสายดองคันกันด้วยนะครับผมวันนี้เข้ามาอยู่ผม Harry Channel กันเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมมาครับผมวันนี้ก็มาลุยกันในค่าย PG เหมือนเดิมผมมาอยู่กันในเกมสาวถ้ำครับผม วันนี้ก็ขอลุยหน่อยละกันครับผมหลังจากที่ไม่ได้เล่นนานแล้วนะสาวถ้ำ หรือว่าเล่นไปแล้ววะพอดีผมก็จำไม่ได้คุณผู้ชมมาครับผมเอาเป็นว่าเรามาลุยกันเลยดีกว่ามาก็ฟีเจอร์เหมือนเดิมครับผมไม่มีอะไรมากคุณผู้ชมจัดไปเลยไม้แรกก็ก่อนอื่นต้องบอกไว้ก่อนเลยไม่แนะนำให้ทำตามรับชมเพื่อความสนุกและความบันเทิงของท่านเท่านั้นเด้อครับเด้อมาครับผม ขอจัดหน่อย ไป10รอบวันนี้จะมีอะไรเด็ดๆให้ชมกันหรือไม่ครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกัน ไปครับผมใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมอ่านคำเตือนกันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเด้อจัดไป โอ้โหเงียบจัง ทำไมมันเงียบจังลูกพี่ สวย ไหลหน่อยดิ เอาหูยช็อตนี้คุณผู้ชม มาว่ะเฮ้ยมาว่ะเฮ้ยแบบนี้มาว่ะเฮ้ย เอาไหลไป ไหลไปดิโอ้ยเรียบร้อย มาช็อตแรกก็หวานเจี๊ยบแล้วครับผมมาอีก6รอบคุณผู้ชมลุยกันยาวๆครับผมแบบนี้ เฮ้ยสวย เชียร์ด้วย โอ้โหไปลุยกันต่อครับผม เอ้ย เงียบจัง เงียบจังเฮ้ยเรียบร้อยดิแบบนี้โอ้โหอะไรครับเนี่ย มาครับผมลุยกันต่อ ผมไม่ยอมจบง่ายๆหรอกมาขอแบบจัดหนักจัดเต็มไปเลยแล้วกัน มาครับผมวัดไปเลยสวยมาขอหัวชมพูหัวชมพูเฮ้ยหัวชมพูได้ไหมได้ไหม ได้ไหมโอ้ยเอาแล้วไหลยับเลยว่ะเอาดิเอาดิโอ้ยเสียดายจัดคุณผู้ชมขาดตัวเดียวขาดแถวแรก โอ้ยไม่งั้นโคตรสุดบอกเลยครับผม มาไม่เป็นไรคุณผู้ชมมาขอ scatter ก็ได้วะ scatter ก็ได้วะเอ้าแล้วมาซะด้วยช่วยไม่ได้ครับผมหวานเจี๊ยบ10รอบยาวๆเลยครับผม ก็มาดิครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับ เฮ้ย ไม่เอาไม่เงียบไม่เอาไม่เงียบ ไม่เอาไม่เงียบสวยอุ้ยเอ้าช็อตนี้มาโอ้โหแล้วไวขนาดนี้ผมจัดไปเลยคุณผู้ชมอุ้ย เอาดิโอ้โห 10K เอาอุ้ยมาอีกแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเกินแบบนี้เกิน โหโคตรสุดว่ะคุณผู้ชม โอ้โหช็อตแบบนี้หาดูได้ยากแล้ว scatter เข้าซ้อนด้วยอ่ะก็คิดดูดิ โอ้โหเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย พูดอะไรไม่ออกเลยว่ะคุณผู้ชม สั่นไปหมดแล้วเนี่ย โอ้โห ไม่ได้เจอช็อตแบบนี้นานคุณผู้ชม โอ้โห ดูสิ เกินปุยมุ้ยแบบนี้ พูดไม่ออกเลยว่ะเฮ้ย โคตรสุด บอกตรงโคตรสุด ก็ไม่แนะนำให้ทำตามครับผม รับชมเพื่อความสนุกและความบันเทิงนะ ไปคุณผู้ชมลุยกันต่อครับผม โห แล้วเรายังเหลืออีก5รอบ โอ้โห แบบนี้แม่ง หวานเจี๊ยบอะพูดได้คำเดียวเลยว่าหวานเจี๊ยบ เอาดิ แล้วยังไหลไม่หยุดเอา จัดไปลูกพี่ มีอะไรก็ใส่มาครับผม โห แล้วจบนี้ผมพอเลยคุณผู้ชม ไปนอนเลยแบบนี้ผม จากนอนไม่หลับ โอ้โห สงสัยจะหลับฝันดีแล้วด้วยวันเนี้ย สงสัยวันนี้จะหลับฝันดีแล้วด้วย โอ้โห แต่ละช็อตครับผม มีแต่ทีเด็ดมาให้ชม เกินปุยมุย <laughs> โอ้ย บอกได้เลยคำเดียวว่าโคตรสุดครับผม ไป เราไม่ต้องอยู่แล้ว เดี๋ยวจะห้ามใจตัวเองไว้ไม่ไหวครับผม ผมก็ขออนุญาตไม่ไปต่อนะคุณผู้ชม โอ้โห แค่นี้ก็ พอหอมปากหอมคอผมมันไม่ได้หอมปากหอมคอแล้วมันเกินพอแล้วคุณผู้ชม ไป ก็แยกย้ายดีกว่า ไว้เจอกันใหม่ครับผมในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ รีบหนีเลย